แถลงข่าวบริเวณนี้ นะคะ แต่ว่าต้องรอถามผู้ช่วยก่อน
สืบสวนสอบสวนได้ซักถามกันไปเรียบร้อยสื่อมวลชน ส่วนสำนวนการสอบสวนเมื่อคืนนี้ทางนายแพทย์พิสิทธิ์ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็มารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยพนักงานสอบสวนสอบสวนไปแล้วในชั้นนี้ก็ให้การปฏิเสธ พยานอื่นๆพนักงานสอบสวนสอบสวนไปเกือบครบก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบ สิบปากที่จะต้องสอบสวนต่อไป ก็จะสามารถไปผัดฟ้องได้ ไม่เกิน สามสิบวันแต่คิดว่าผัดฟ้องสอบสิบปากนี่ยี่สิบวันก็น่าจะสรุปสำนวนการสอบสวนส่งฟ้องได้ ถ้าถือว่าคดีนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาและมีการกล่าวหาในขณะนี้ก็ดำเนินการไปแล้ว ข้อสงสัยต่างๆที่มีการซักถามกันอยู่บ่อยวันนี้ก็จะมีผู้มาตอบแทนแล้วก็จะ
เป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องประวัติ ภูมิหลังต่างๆการศึกษาของทางตัวความก็คือลูกความผมเนี่ยนะครับ รวมทั้งแผนการที่จะดูแลเลี้ยงดูบุตรของเขาต่อไปในอนาคต นะครับธุรกิจต่างๆที่เขาทำรวมถึงสถานะ ทางด้านการเงิน นะครับเป็นรวมๆเอกสารตรงนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่มีการรับรองโดยกระทรวงเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม ของทางญี่ปุ่นเช่นเดียวกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่ผมเคยนำส่งไปแล้ว